ก็มาในช่วงนี้นะคะ อาจจะวาร์ปมาอีกห้องหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ก็วันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะว่าเรากำลังจะมาพูดคุยกันนะคะ กับนางฟ้ากู่เจิง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อชื่อเล่นนะคะ ว่าคุณแอนนี่ หรือว่าคุณอธิษฐ์รดา จันทร์วณิชกุลนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าการคุยกับคุณแอนนี่วันนี้น่าจะได้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ในการใช้ชีวิตของพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ ไปพบกับคุณแอนนี่กันเลยค่ะ คุณแอนนี่สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดคุยอะไรกันเลย เดี๋ยวขอน้ำจิ้มสักนิดนึงก่อนเลยนะคะ กับพระจันทร์แทนใจนะคะ บอกอันนี้ต้องเป็นเพลงเปิดตัวเนาะ แอนนี่ก่อนเลยก่อนที่เราจะได้คุยกันเรื่องอื่นๆนะคะ
<chuckles>
เชิญเลยค่ะ โอ้โฮ <chuckles> นี่ขนาดน้ำจิ้มนะคะเนี่ย
<laughs>
ก็ต้องบอกทุกท่านก่อนว่าตอนนี้คือน้องแอนนี่อยู่ที่ภูเก็ตเนาะแล้วก็เรียกว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวคุยกันไปสักนิดนึงก่อนนะคะ ว่าที่มาที่ไปนะคะ ที่มาที่ไปของการที่มาสนใจกู่เจิงเนี่ย
อืม
เริ่มมายังไงคะ
น่าจะเหมือนทุกคนนะคะ ก็คือดูในหนังจีนค่ะ <chuckles> ในหนังจีนแล้วก็เนาะ
อา
แล้วก็จินตนาการถึงเครื่องดนตรีของนางฟ้า อะไรอย่างเงี้ย องค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ชอบ แล้วก็ แต่ว่าเหมือนมันเป็นเพลงในหนังจีน เราก็ยังไม่ได้ คือ คือเราอาจจะยังไม่ได้ประทับใจเรื่องของเสียงอะไรเขามากมาย
อืม
แล้วก็จนกระทั่งโตมา แต่ตอนเด็ก ๆ เนี่ยเข้าใจตลอดว่ามันเป็นเครื่องดนตรีในฝัน เข้าใจว่ามีแต่ในหนังค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็ก
ค่ะ
แต่พอโตมาก็คือมาได้ยินเสียง
ค่ะ
แล้วก็รู้จักครั้งแรกว่าเครื่องนี้เรียกว่ากู่เจิง ก็คือจากพระองค์เจ้าฟ้าหญิงนะคะ พระองค์เจ้าองค์หญิงนะคะ และที่ท่านทรงกู่เจิงนะ
อืม
รู้สึกว่าจะเปิดข่าวในพระราชสำนัก แล้วก็เห็นแล้วก็ถึงแบบ
ค่ะ
อุ๊ย นี่คือเครื่องอะไร คือเพราะมาก แต่ก็ไม่ได้คิดฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาจับอะค่ะ แต่ แล้วก็คงจะเป็นดวง
อืม
คงจะเป็นบุญสมพงษ์กัน คือป๊าเขาไปเที่ยวเมืองจีน แล้วเขาไปเห็นคนจีนเนี่ยเล่นเครื่องนี้อยู่ แล้วเขาก็
ค่ะ
เขาก็ไปซื้อกลับมาค่ะ เขาซื้อกลับ
ซื้อกลับมาเลย
ใช่ อุ้มกลับมาทั้งที่เขาก็ไม่รู้ว่าชื่อเครื่องอะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นคนจีน
ไม่ แต่ตอนนั้นคือตอนนั้นป๊ารู้หรือยังว่า ว่าน้องแอนนี่สนใจ
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่เคยคุยกัน
อ้อ
ไม่ ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ใช่
โอ้โฮนี่ถือว่าเรียกว่าจังหวะเหมาะ <chuckles> พอดีเลย
ใช่ งงมาก แล้วตอนที่ป๊ากลับมาเราก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันคือเครื่องเดียวกัน แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็จน เอ่อ คือเหมือนจับ ๆ คลำ ๆ อะค่ะ แล้วก็ พยายามหาดูว่า เออ มันเหมือน เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาเห็นในข่าวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แม่ถึงบอกว่า เออ เนี่ยมันคือเครื่องเดียวกันกับที่พระองค์ท่าน
อืม
ทรงเล่นใช่ แล้วเราก็เลย เออ เป็นแรงบันดาลใจว่ามันเป็นเครื่องที่มีอยู่จริง แล้วก็ฝึกได้อะค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะทำให้เริ่มเล่นค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ต้องบอกทุก ๆ ท่านก่อน ทั้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเลยนะคะว่า น้องแอนนี่เนี่ย เอ่อ เป็นผู้ที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้พิการทางสายตา คือจริง ๆ แล้วอาจจะมองไม่เห็น หลายท่านบอก เอ๊ะ อาจจะสงสัย อ้าว แล้วยังไงมาฝึกเล่นเครื่องดนตรี คือต้องบอกว่าไม่ใช่ของง่ายเลย พิณ ยี่สิบเอ็ด สายนี้ <chuckles> นะคะ
<laughs>
ก็คือต้อง อ่า ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเท้าความย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะคะว่า ว่า อ่า น้องแอนนี่มองไม่เห็นขนาดไหนยังไงคะ
ก็ตอนเกิดอะนะคะ ก็น่าจะเห็นสัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมมาตั้งแต่กำเนิดเนาะ
อืม
แล้วก็ด้วยธรรมชาติของโรคนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะกินจอประสาทตาเราไปเรื่อย ๆ จนกว่าเหมือนมันจะดับไป
อืม
มันจะฝ้าฟางไปเรื่อย ๆ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นเล็กน้อยแล้วอะค่ะ นี่แหละก็
ค่ะ ๆ
ก็ ก็เป็นเรียกว่ากลุ่มผู้พิการกลุ่มสายตาเลือนรางค่ะ
อื
อืม
ม ค่ะ ทีนี้ อะ กลับมาที่เรื่องของกู่เจิง พอได้มาแล้ว คุณป๊าหิ้วกลับมาจาก เมืองจีน แล้วทีนี้เรียนยังไงคะ ต้องมีคุณครูมาสอนที่บ้านไหม หรือว่ายังไง?
เอ่อ ตอนแรกเลย ตอนนั้นน่ะจริง ๆ ได้กู่เจิงมาครั้งแรกน่าจะ สิบ เกือบ สิบห้า ปีแล้วอะค่ะ ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบพอดี
ค่ะ
แล้วก็ได้เครื่องนี้มา แล้วก็ดิ้นรนขวนขวายแบบเรียนจบอยากไปทำงานกรุงเทพ แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะมองเห็นมากกว่านี้ น่าจะเห็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดี คือพอเราเห็นใน ใน ในทีวีแบบนั้นเนาะ เราก็ได้ยินชื่อว่าพระอาจารย์ของพระองค์ท่านเนี่ยชื่อนี้แบบนี้ แล้วก็เป็นจังหวะที่เราเรียนจบ
อืม
เราก็เลยไปหาข้อมูลนะคะว่า อ๋อ เขามีเปิดสถาบันสอนในกรุงเทพ เราก็เลยเหมือน
ค่ะ
เอ่อ เก็บเงินจากที่เราทำงานเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปลองโรงเรียน โรงเรียนตามสถาบันที่เขาสอน แต่ว่า
ค่ะ
ก็เปลี่ยนหลายครูและเปลี่ยนหลายที่ คือเปลี่ยนหลายสาขา เพราะว่า หนึ่ง คือพอเรามองไม่เห็นเนี่ย เราเข้าใจว่าคุณครูก็ต้องเหมือนแบบไม่รู้จะสอนเรายังไงเนาะ
อื
มันก็ตามบทเรียนไม่ได้
ม
แล้วก็มันเป็นตอนเริ่มอะค่ะ มันก็จะยาก มันเนาะ มันจะเข้าใจหลายหลายอย่างมันจะยากนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย จน จนเปลี่ยนมาได้ สี่ห้า คนแล้ว <chuckles> จนครูคนสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่เขาจะสอนเขาก็ถามแอนนี่ว่า เอ่อ แอนนี่เหมือนกับเริ่มคิดขึ้นได้เองว่าเราเรียนตามบทเรียนเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้วแหละ ทุกที่เขาจะมีหนังสืออะค่ะ แล้วก็ให้ทำตาม
อืม
แอนนี่มองว่าพอด้วยความที่เรามองไม่เห็นน่ะ เราต้องเรียนจากเพลง คือเรามีเสียงเพลงที่เรารู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เราคุ้นหู แล้วเราแค่ดีดกู่เจิงให้เป็นเพลงแบบที่เราคุ้นเคย แอนนี่ก็เลยขอเขาเรียนแบบนี้
อืม
แต่ตอนนั้นครูเขาบอกว่ามัน
ค่ะ
มันผิดกฎตาม เอ่อ สเต็ปการสอนของเขาใช่
วิธีการ อา
เขาก็เลยไปหาอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์ของท่านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เพราะว่าเหมือนกับท่านเป็นเหมือนครูใหญ่ประจำหัวหน้าครูทั้งหลาย
ค่ะ
ก็ไปถามท่าน เอ่อ ไปถามท่านว่า เนี่ยมีคนหนึ่งเขามองไม่เห็น แล้วเขาอยากจะมาเรียน แต่เขาขอเรียนแบบไม่เรียนตามหนังสือได้ไหม ขอเรียนตามใจเขาได้ไหม
อืม
แล้วก็เขาก็ได้คำตอบกลับมาว่า ถ้าคนนั้นเขามองไม่เห็น แล้วเขายังเล่นได้ เขาจะเรียนแบบไหนก็ปล่อยให้เขาเรียนไปเถอะ
นั่นน่ะ สิ <chuckles> อ๋อ ค่ะ
<chuckles> ก็เลยเริ่มได้เรียนใช่
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความตั้งใจของเราเนาะ อืม
ใช่ค่ะ จริงๆ เกือบจะล้มหลายทีแล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนมาหลายครูแล้วค่าเรียนมันก็แพงแล้วเราเพิ่งเริ่มทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็มีเงินไม่มาก เราก็ได้เรียนแค่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ก็เริ่มได้เรียน แต่จำได้ว่าเรียนอยู่ไม่ถึงสิบครั้ง ก็เกิดเหตุก็คือในระหว่างที่ทำงานเนี่ย ตาแย่ลงกระทันหันเหมือนวืดไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องกลับแม่เรียกตัวกลับภูเก็ต พอกลับมาภูเก็ต เอ่อ ก็จบกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคิดอยู่แค่ว่าขนาดแค่ชีวิตประจำวันน่ะก็ยากแล้วสำหรับเราตอนนั้น การเดินการอะไรคือเปลี่ยน
อืม
สอง เรากลายเป็นต้องออกจากงานเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเราคิดว่าขนาดตอนที่เราเห็นกว่าเนี้ยมันยังเล่นยากเลย แล้วเราไม่เห็นขนาดเนี้ยมันจะยากขนาดไหน
ค่ะ
อันนี้ก็เลยทิ้งกู่เจิงไปเลยเกือบสิบปีอะค่ะ ตั้งทิ้งไว้เฉยๆ ให้ปวก
อืม
ให้ปวกขึ้น <chuckles> ใช่ ปวกกินขาน้องเลยค่ะ
ค่ะ ไม่คิดถึงเหรอ?
ก็ ก็คิดแต่ว่า
อืม
แต่ แต่ แต่มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่มีเวลาที่ คือมันเป็นช่วงเวลาที่แอนนี่ เอ่อ กลับมาแล้วก็แบบมีน้องด้วย ก็ต้องแบบเป็น
อื
single mom ก็ต้องเลี้ยงลูก
ม
เลยไม่ได้นึกถึงกู่เจิงเลย
ค่ะ
ทิ้งเขาไปเลยเกือบสิบปี จน
อืม
จนเหมือนที่บอกว่าเราคงมีบุญสัมพันธ์กันน่ะค่ะ มี
ค่ะ
เอ่อ วันหนึ่ง <chuckles> ตั้ง ต เราก็มี คือตอนนั้นน่ะน้องเริ่ม เริ่ม เริ่มไปโรงเรียนแบบโตหน่อยแล้ว เราก็พยายามขวนขวายอยากกลับมาทำงานเนาะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เรามองไม่เห็นเยอะขึ้นน่ะ แล้วหลาย ๆ อย่างมันไม่อำนวยกับเราอะ แล้วก็ เอ่อ มี มีงานค่ะ มีครั้งหนึ่งที่มีงานที่สนามบินภูเก็ต แล้วเขาต้องการเหมือนจัด
ค่ะ
อ่า วันตรุษจีน เหมือนต้อนรับแขกจีน ช่วงนั้นเป็นปีที่เหมือนคนจีนเข้ามาภูเก็ตเยอะมากอะค่ะ แล้วก็เขาก็ตามหาคนเล่นกู่เจิง
อืม
ทีนี้ organize ก็เหมือนแบบ
ค่ะ
โอ้โฮ ในภูเก็ตจะหาใคร แล้วอาจารย์ที่มหาลัยอะค่ะ เขาจำได้ว่าแอนนี่มีเครื่องอยู่ แล้วเขาก็รู้ว่าแอนนี่อะพยายามหางานทำ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า "เออ เธอไปเล่นสิ" เราบอก "อาจารย์หนูไม่จับ สิบ ปี หนูเล่นไม่ได้" แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่าน้องโดนปลวกกินไปแล้ว
อืม
<chuckles> ก็ แต่ว่าจะ เราก็คิดแค่ว่า เออ เขาก็บอก "ไม่เป็นไรหรอก เธอไปนั่งแต่งตัวสวย ๆ เขามีชุดให้ด้วย เขามีรถมารับเธอด้วยนะ" อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ แล้วก็ได้เงิน
ค่ะ
เราก็ อืม คิด อืม อยากได้เงินไปก่อน
อืม
อุ้มเครื่องขึ้นรถถึงเห็นว่าขาเนี่ยหักเป็นรูใหญ่เลย แบบขาเป็นรูใหญ่มาก น้องปลวกกิน <chuckles> แล้วก็ แต่แบบ เออ The show must go on ทุกสิ่งก็
อ้าว แล้วยังเล่นได้
ไป เล่นได้ค่ะ แต่ดีไม่ร่วงคือเขา
เออ
เขากินตรงขา ขา ขาตั้งของกู่เจิงเป็นรู
อ๋อคือตัวเครื่องยังใช้ได้อยู่
แต่เราเล่นไปนี่คือลุ้นมากเลยว่ามันจะร่วงลงดินหรือเปล่า ใช่
เพราะว่ากู่เจิงนี่เป็นเครื่องดนตรีไม้ทั้งชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไปเล่นวันนั้นคือก็แทบเล่นไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้จับเลยเนาะ มืออะไร แต่ว่าขนาดเล่นไม่ได้อะ แต่แค่ไปนั่งแบบกรีดไปกรีดมา แขกก็ชอบ คนมาขอถ่ายรูปกันเต็มเลย
อืม
แล้วพอเสร็จงานปั๊บ
ค่ะ
organize ก็ชื่นชมบอกว่า โอ้ แล้วเขาก็ทักขึ้นมาคำหนึ่งว่า "ทำไมเธอไม่ฝึกให้เป็นอาชีพล่ะ เวลาเธอนั่งที่เครื่องอะ
อา
องค์เธอลงมาก ๆ เลย" เราก็เลย
มากค่ะ อันนี้อันนี้
<chuckles>
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
เหมือนแบบเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
<chuckles> จากที่ได้ติดตามมา
อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็แบบว่า
ค่ะ
เฮ้ย ตอนนั้นก็คิดแค่ว่า เออ อยากมีงานทำอยู่แล้วอะค่ะ แล้วมันมันก็ไม่มีอะไรทำ
อืม
ก็เลย เลยกลับมาบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มันผ่านมา สิบ ปีแล้วเนาะ มันก็มียูทูบเกิดขึ้นแล้ว สมัยก่อนมันยังไม่มีค่ะ
ค่ะ ยังไม่มีช่องทาง Social เนาะอืม
ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็เลยเปิดยูทูบ แล้วก็ค่อย ๆ แกะ คือก็เนี่ยค่ะ ก็เลยอาศัยจากการว่า
ค่ะ
แอนจำได้ว่าเพลงแรกที่ search ก็คือเพลงเดือนเพ็ญ เพราะจำได้ว่าพระองค์ท่าน
อืม อืม
เล่นเพลงนี้ แล้วก็ เสอะ เปิดเพลงเนี้ย แล้วก็แกะเป็นเพลงแรกเลยที่ ที่หัดแกะเอง แกะไปไม่รู้ว่ามือต้องดีดแบบไหนอะไร คือทิ้งกฎทุกอย่างที่เคยเรียน
ค่ะ
แต่ว่าแกะไปเรื่อยอะค่ะ แล้วก็
อืม
พอแกะไปเนี่ย มันไม่ได้อยู่ดี ๆ ได้งานเลยเนาะ เรานั่งแกะเพลง แต่ว่าอย่างน้อยที่เรารู้เลย คือเรานั่งเล่นกู่เจิงเนี่ย เราคลายเครียดมาก เรามีความสุขด้วยเสียงของเขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็ยิ่งเล่นไปก็เหมือนยิ่งรัก แล้วก็ แกะเพลงไปแล้วก็พยายามหางานไปในเวลาเดียวกันค่ะ ก็พยายาม
เพลงหนึ่ง เพลงหนึ่งเนี่ยค่ะ เพลงหนึ่งเนี่ยใช้เวลาในการแกะ แล้วก็เราเล่นเลยเนี่ย นานสักกี่วันคะ?
ถ้าแต่ก่อนก็เป็นอาทิตย์นะคะ แต่แต่ด้วยความ
อืม
เอ่อ สมัยก่อนคือ skill เรามีแค่เนี้ย เราก็จะแกะอยู่
อืม
เหมือนกับแกะออกมาฟังง่ายๆ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ไพเราะมาก
ค่ะ
แต่ให้มันฟังเป็นเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ก็ ก็เลย เอ่อ อาจจะพอแกะได้แต่ใช้เวลานิดนึง ถ้าเทียบกับปัจจุบันอะนะคะ อืมก็
ค่ะค่ะ
ก็นี่ค่อยๆแกะไปแบบจนเนี่ยค่ะ สะสมคิดเอาเองว่าถ้าได้สิบเพลง เหมือนนั่งนั่งจดไว้ทีละเพลง <chuckles> เหมือนกับว่าถ้าเมื่อไหร่สิบเพลงเนี่ย ฉันน่าจะเริ่มออกไปโชว์ได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
เหมือนให้กำลังใจตัวเองไปทีละเพลง
<chuckles>
เหมือนนับวนอยู่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ที่จริงกว่าจะได้เพลง แต่นับวนให้แบบ ให้ดูหลายเพลง
แต่ก็
ใช่
อา แต่ว่าเราก็ทำได้หลายเพลงจริง ๆ แล้ว แล้วอันนี้เนี่ยคือ คือน้องแอนนี่ไม่ ไม่สามารถดูโน้ตได้
อืมไม่ค่ะ
ถูกไหมคะแปลว่า เพราะฉะนั้นนี่คือทุกเพลงที่แกะ ทุกเพลงที่เล่นอยู่นี่คืออยู่ในความทรงจำของเราทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เอ่อต้องเล่นซ้ำๆ
อืม
ต้องเล่นซ้ำๆ เหมือนตอนนี้มีเพลงในหัวที่เล่นน่ะมันเยอะมาก
อืม
ก็เลยบางทีถ้าเพลงไหนไม่ค่อยเล่น เวลาพอเล่นขึ้นมาก็มีแอบลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลืม คือลืมเหมือนเวลาเราร้องเพลงแล้วเราลืมเนื้อค่ะ อันนี้ว่าเหมือนกัน วิธีการฝึก วิธีการแกะกู่เจิง อันนี้ อันนี้คิดว่ามันก็เหมือนเราร้องเพลงนี่แหละ เราก็เปิด เปิดดูเนื้อใช่ไหมคะ ถ้าคนมองเห็นเปิดอ่านเนื้อ อ่านซ้ำๆก็เริ่มจำได้ พอนานๆเข้าไม่กลับมาร้องมันก็ลืม ลืมแต่เราก็ยังจำ
อืม
เราก็ยังฮัมฮัมไปได้ใช่ไหมคะ เพราะเราจำทำนองเขาได้ แต่เราจำเนื้อไม่ได้ ใกล้เคียงกัน คือแอนนี่ก็เลือกเพลงที่เราชอบ เราจำเมโลดี้ได้
อื
เราก็แกะไป
ม
แล้วเราก็ซ้อมบ่อยๆค่ะ อืม
ค่ะ อ้อ มี มีคนบอกว่า ไหน ๆ พูดว่าเพลงแรกคือเดือนเพ็ญ ขอสักประโยคหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ได้ค่ะ
ส่งมาค่ะ โอ้โฮ <chuckles> นะคะ โอ้ ดีใจที่ได้ฟังแบบว่าสด ๆ แบบนี้เลยนะคะ เออ ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่า ที่วันนี้เนี่ยเราอาจจะ
อืม
อาจจะตั้งกล้องนะคะเป็นแนวตั้งสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้เห็นทั้งน้องแอนนี่ แล้วก็กู่เจิงไป ไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ย อ่า มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้น้องแอนนี่ฝากนิดหนึ่งว่า แล้วเวลา คือตอนเนี้ยเราก็ต้องบอกว่า คือสายตาเราเนี่ยอาจจะมองเห็นน้อยลงเรื่อย ๆ คือมีวิธีปรับแนวคิดของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
มองไม่เห็นเท่าคนอื่นเขายังไง แล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันทุก ๆ วันนี้อย่างมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ สำหรับแอนนี่ลองสังเกตจากตัวเองอะนะคะ
อืม
อืม เรื่องการเห็นมากเห็นน้อยเนี่ยไม่สำคัญเท่าที่เราแบบสามารถทำงานหรือว่าทำประโยชน์ได้
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เอ่อ แอนนี่เทียบกับว่าตอนที่เราเห็นกว่านี้ แต่เราไม่มีงานทำหรือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สร้างคุณค่าหรือทำประโยชน์ให้ใครอะไรเงี้ย แอนนี่ว่าเครียดกว่าตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งในทางกลับกันสำหรับแอนนี่ตอนนี้ถ้าแอนนี่ยังมีงานทำแล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสได้เหมือนทำประโยชน์ให้คนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้รู้สึกว่าเออถ้าเกิดจะเห็นแย่ลงกว่านี้ แต่ทุกสิ่งเหล่านี้อันนี้ยังทำได้อยู่ อันนี้โอเค อันนี้ยังมีความสุขดี อันนี้ว่า
อืม
คุณค่าของเราอะที่เรารู้ว่าเราเราทำอะไรหรือเราทำเราทำประโยชน์อะไรได้ อันนี้หล่อเลี้ยงใจอันนี้มากๆสำหรับแอนนี่นะคะ นี่คิดว่า
ค่ะ
มันพลังใจมากกว่ามากกว่าร่างกายที่เราเป็นค่ะ
อืม
จริงๆ
อืม งั้นถามต่อว่า แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง นอกเหนือจากเรื่องของการเล่นกู่เจิง เวลาที่มีใครเชิญไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นบอกมี เอ๊ะ ไปมีแฟรนไชส์อะไรด้วยใช่ไหม? <chuckles>
<laughs> จริงๆ งานกู่เจิงของแอนนี่ก็ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่นะคะ คือเอ่อ
ค่ะ
คือ เอ่อ เหมือนนักดนตรีทั่วไปก็คือรับงานอีเวนต์เนาะ ตามงานแต่งงานอีเวนต์ต่างๆอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ อีกส่วนหนึ่งที่เชิญไปก็เป็นแนวเหมือนวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะ คือขึ้นเวทีก็เล่นดนตรีด้วย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเล่าสลับกับการพูดสร้างแรงบันดาลใจก็แล้วแต่เนื้อหาว่าสมมุติเราไปพูดให้เด็กๆ
อืม
เราก็จะเน้นเล่าเรื่องว่าเราผ่านช่วงวัยเด็กมายังไง เราทำยังไงให้เรามองไม่เห็นแต่เราเรียนเก่ง
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างเรื่องของการปรับตัว
ค่ะ
หรือถ้าเป็นแนวผู้ใหญ่ ก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่า เอ่อ ผู้ฟังวันนั้นเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นอีกงานที่แอนนี่รับ
อืม
แล้วก็งานหลักหลักๆเลยที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือแอนนี่เป็นอยู่ในชุมชนท่องเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ต
ค่ะ
ค่ะ ก็แอนนี่ก็คือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่เราต้องต้อนรับแขกที่มาเที่ยวเหมือนเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเนาะ ก็เราต้อนรับแขกแล้วก็ด้วยกู่เจิง
อืม
แล้วก็เหมือนให้ข้อมูลเขาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวภูเก็ตดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ใน ในบ้านเก่าภูเก็ตก็มันเลยเป็นงานที่เหมือนเราได้งานด้วย
ค่ะ
แล้วเราได้ทำอะไรกลับไปให้บ้านเกิดด้วย
สิ่งที่รักด้วย
ใช่
อืม ให้บ้านเกิดด้วย
ใช่
อืม หลายอย่าง
ใช่
คือเรียกว่าหลายปัจจัยรวมกันนี่ในงานอย่างเดียวเลยแต่ช่วง
ค่ะ ใช่ <chuckles>
ช่วงนี้คือผ่านโควิดมา แล้วช่วงนี้คือภูเก็ตเป็นเข้าสู่ Sandbox สถานการณ์ท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ เพิ่มนิดหนึ่ง
ก็ถ้า
<chuckles>
นิดนึง <chuckles> นิดนึง แต่ก็ถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็ยังเหงามากค่ะ แต่ว่าเราก็ปรับตัวมาตั้งแต่เราโดนเริ่มโดนโควิดรอบแรกแล้ว
เออ
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ พอเราเริ่มโดนโควิดปั๊บ เราเริ่มทำงานบนโซเชียลเยอะขึ้นมาก
อื
อันนี้สังเกตตัวเองอย่างชัดเจนว่าในหนึ่งปีเนี้ยเราก้าวหน้าขึ้นมากๆ
ม
อันนี้แอบชมตัวเอง
อืม
<chuckles> เออ ตัวเองคือมันเป็นการให้กำลังใจตัวเราเนาะ
ค่ะ
พอเราดูย้อนนะคะ ทั้งเพจ Facebook คนติดตาม เอาง่ายๆว่าจากแค่หนึ่งปี คือปีที่แล้วเนี่ย เราเก็บมาตั้งแต่เราเปิดเพจอะนะคะ เรามีอยู่ห้าพัน
ค่ะ
หกพัน แต่ว่าปีนี้ที่เราเวิร์กอย่างเต็มที่บนโซเชียลอะค่ะ ตอนนี้เราก็มีมาหมื่นคนแล้ว ก็คือขึ้นมาเท่าหนึ่งอีกห้าพัน
อื
คน
ม
ใช่ หลังจากที่เรามีเวลาที่จะทำงานบนโซเชียลอย่างเต็มที่ แล้วไม่พอ ไอ จี อะไรต่างๆ ที่เราเคยเหมือนหนีเขาอะ เราคิดว่าเออเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็ทำจนได้ เลยเถิดมาจน TikTok Facebook และช่อง
TikTok ด้วย <chuckles>
ช่อง YouTube ช่อง YouTube ก็มาได้รับเปิดสร้างรายได้ได้ก็ตอนนี้แหละค่ะ ทำมาตั้งนานก็ไม่เคยได้
ค่ะ
ใช่ ก็มาได้ตอนโควิดเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยมันก็แอนว่าโซเชียลก็เป็นอีกช่องทางการทำงานที่สำคัญของแอนนี่เหมือนกันที่ที่ได้ทำในช่วงนี้นะคะค่ะ
อืม แล้วจะติดตามน้องแอนนี่ใน Social ชื่ออะไรคะ แล้วก็ชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์มไหมคะ?
ใช่ นางฟ้ากู่เจิงนี่แหละค่ะ แต่ใน ไอ จีเขา
ค่ะ
เขาจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็เลยเป็นแอนนี่กู่เจิง
อืม
แองเจิล แต่จริงๆ ถ้าหา หาแฮชแท็กนางฟ้ากู่เจิงเนี่ย แอนนี่คิดว่าเจอทุกที่ <chuckles> ค่ะ
ขึ้นหมดเลยใช่ไหม <chuckles> นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพยายาม
ก็
พยายามไต่ไป
อะ
ให้ได้ทุกที่ค่ะ <chuckles>
ไปไปตามกันนะคะ ถ้าอย่างงั้นต้อง
ค่ะ
ต้องให้น้องแอนนี่ฝากกำลังใจนะคะ ก่อนที่จะฝากเป็นบทเพลง ฝากกำลังใจเป็นคำพูดสักนิดหนึ่งค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ หลายคนถึงแม้ว่าเราจะเริ่มมีการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะคะ ถ้าเทียบกับในสถานการณ์ปัจจุบันที่ ที่เราเคยประสบความสำเร็จในเรื่องของการท่องเที่ยวมารวมถึงธุรกิจอื่น ๆ ด้วยนะคะ อยากให้น้องแอนนี่ฝากตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
แอนนี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จริงๆแอนนี่คิดว่าทุกคนเนี่ยเจอความทุกข์หนักหนาต่างกันไป
ค่ะ
แต่ว่าทุกทุกคน แล้วจริงๆแล้วทุกข์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางทีเราจะไปแบบเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้แบบ
จริง
เออ ทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ทำไมเธอทนไม่ได้ล่ะ คนนี้เป็นมากกว่าเธออีกอะไรเงี้ย บางทีเราไม่ใช่คนที่ประสบทุกข์นั้น เราอาจจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้
ค่ะ
แต่นั่นก็ในทางเดียวกันค่ะ นั่นหมายความว่าเราเท่านั้นที่จะช่วยใจเราเองได้
อืม
ที่จะผ่านทุกข์นั้นได้ บางทีเรื่องเล็กๆ แต่พอเราเราคิดให้มันทุกข์หนักอ่ะ นั่นคือเราเป็นคนเอาตัวเราไปทุกข์นะ
อืม
แล้วก็แอนนี่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ย ถ้าถ้าความเชื่อของแอนนี่นี่ว่าเราเกิดมาเนี่ยเพื่อมาเผชิญอุปสรรคและทุกข์ทั้งหลายอยู่แล้ว
ค่ะ อา สัญญาณน้องแอนนี่เหมือนจะขาดหายไปสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ เรากำลังคุยกันกับคุณแอนนี่นะคะ คุณอธิษฐ์รดา จันทร์ชูวณิชกุลนะคะ หรือว่านางฟ้ากู่เจิงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าในส่วนของกำลังใจนะคะ ต้องบอก บอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าในทุกๆภาคส่วนนะคะ ก็คงจะระดมกันนะคะ หลังจากที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มในเรื่องของการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวในจำนวนที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอีกหลายช่องทางหรือว่า อ่า หลายธุรกิจนะคะ หลายแวดวงที่ก็เรียกว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังจำเป็นว่าจะต้องให้กำลังใจกันอยู่นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาคุยกับน้องแอนนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอน้องสักนิดนึง เอามาแล้วนะคะ
อ
คือเรา เราอืยู่ไกลกันหลาย
ม
เอ๊ะ ถึงพันกิโลไหม กรุงเทพภูเก็ต
เกือบค่ะ ใช่ค่ะ
<chuckles> ได้เนาะ อ่า ถ้าอย่างงั้น
เห็นไหมพูดถึงอุปสรรค อุปสรรคมาเลย
อุปสรรค <chuckles>
<laughs> ใช่
ไม่ เรา เราก็จะต้องปรับตัวให้ได้ในทุกอุปสรรคนะคะ
ใช่ ถูก
ถึง ถึงไฟจะดับ ถึง ถึงจอจะดับยังไงเราก็จะหาทางไม่ได้เลย
ถูกค่ะเราอย่าไปยอมค่ะ
เพราะว่าช่วงสุดท้ายนี้เนี่ยจะไม่ยอมค่ะ เพราะว่าขอเพลงโปรดไว้กับน้องแอนนี่ด้วย แล้วก็เชื่อว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนก็ชื่นชอบมากๆด้วยนะคะ
<chuckles>
ก็เลยอยากให้น้องแอนนี่ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะกับเพลงนี้แล้วกันนะคะ
อืมค่ะ
ฤดูที่แตกต่าง แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับแรงบันดาลใจดีๆ พลังบวกดีๆที่ส่งมาจากน้องแอนนี่นะคะ
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สำหรับกำลังใจดี ๆ นะคะ จากน้องแอนนี่ อธิษฐ์รดา จันทร์ชูวณิชกุลนะคะ ขอบคุณมาก ๆค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจากกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะวาร์ปกลับไปที่ห้องส่งอีกห้องหนึ่ง
อืม
นะคะ
<chuckles>
วันนี้ก็ขอบคุณน้องแอนนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ